สวัสดีเพื่อนๆแฟนรายการที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ทั่วโลกครับ เพื่อนๆเคยเห็นภาพบาดใจภาพนี้ผ่านหูผ่านตาบ้างไหมครับ หญิงชาวกัมพูชาผู้หนึ่งที่แสนอิดโรย โอบกอดลูกทั้งสาม คนหนึ่งเป็นทารกแรกเกิดหนีการเข่นฆ่าของพวกเขมรแดงข้ามเข้ามาในไทย เธอและลูกได้รับการช่วยเหลือให้เข้ามาอยู่ในศูนย์รองรับ ที่เขาอีด่างอำเภอตาพระยาเมื่อ 2522 ภาพนี้ถ่ายโดยนักข่าวชาวฝรั่งเศส และได้กลายเป็นภาพที่คนทั่วโลกคุ้นตามากที่สุดในเวลานั้น จากศูนย์รองรับเขาอีด่างอำเภอตาพระยาในประเทศไทย คุณยายเทืองอูนอพยพไปอยู่ในฝรั่งเศสในฐานะผู้ลี้ภัย 25 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา เธอกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไป 40 ปี เธอถึงแก่กรรมในประเทศฝรั่งเศส รวมอายุ 86 ปี คนนับล้านยังพอจำภาพของคุณยายที่ถูกถ่ายไว้เมื่อ 40 ปีที่แล้วได้ โศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญชาวโลก ที่ประชาชนกัมพูชาราว 300,000 คน ที่หนีร้อนเข้ามาพึ่งเย็นในดินแดนของไทย คือประวัติศาสตร์ที่คนไทยควรศึกษาเรียนรู้ รายการภาพเก่าเล่าตำนานตอนนี้ เป็นเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาที่ปู่แป๊ะได้ประสบพบเจอในระหว่างรับราชการ ไม่บอกไม่กล่าวไม่เล่าเดี๋ยวสูญหายไปหมด มีชาวต่างชาติบันทึกไว้เยอะ แต่ของไทยแทบจะไม่มีการพูดถึง ลูกหลานเหลนไทยจะไม่ทราบ จะพลาดข้อมูลสำคัญ ข้อมูลสำคัญตรงนี้บ่งบอกว่าคนไทยใจดี เป็นม้าอารี มีน้ำใจต่อเพื่อนรอบๆประเทศ ครั้งนั้นเราเคยช่วยรักษาชีวิตเสี่ยงชีวิตเข้าช่วยพี่น้องชาวกัมพูชาหลายแสนคนให้รอดตาย เด็กทารกที่เกิดบนแผ่นดินไทยในช่วงเวลานั้น ป่านนี้ไปเติบใหญ่ใช้ชีวิตในอเมริกา ในยุโรป ออสเตรเลีย และอีกหลายประเทศ พวกเขาเหล่านั้นน่าจะอายุ 40 ปีขึ้นไปทั้งนั้น ชายแดนไทยกัมพูชายาวกว่า 800 กิโลเมตร เกิดขึ้นหลังจากที่ข้าหลวงฝรั่งเศสมาปักปันเขตแดนให้ ในปีพ.ศ. 2450 เมื่อมีเส้นเขตแดนขึ้นมา มีเหตุการณ์ มีประชาชนที่ไปมาหาสู่กัน ไม่รู้ใครเป็นใคร เราพัวพันกัน ในพื้นที่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผ่านมาหลายร้อยปี ในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ควรนำมาบอกเล่า คือสงครามในกัมพูชา ประชาชนกัมพูชานับล้านเสียชีวิตจากความทุกข์ยาก เจ็บป่วยทารุณกรรม ถูกเข่นฆ่าจากคนในชาติที่แบ่งออกเป็นฝักเป็นฝ่าย นั่นแหละ ชาวกัมพูชาหลายแสนคนทะลักเข้าไทย ภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะตอนนี้ ขอเปิดเผย ศูนย์รองรับเขาอีด่าง หรือภาษาอังกฤษคือ เขาอีด่าง Holding Center ที่ตั้งอยู่ในอำเภอตาพระยา ในเวลานั้นยังอยู่กับจังหวัดปราจีนบุรี เนื่องจากยังไม่ได้จัดตั้งจังหวัดสระแก้ว สถานที่ตรงนี้เคยเป็นที่รักษาชีวิตช่วยชีวิตให้ชีวิตใหม่แก่ชาวกัมพูชานับแสนคน ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยจะใจดีขนาดนี้ 17 เมษายน 2518 พอล พตผู้นำเขมรแดงจอมโหด นำกำลังทหารโค่นรัฐบาลของนายพลลอนนอนที่สหรัฐสนับสนุน ชาวกัมพูชา หนีความอดอยาก หนีการฆ่า ทยอยอพยพเข้าไทย 25 ธันวาคม 2521 กองทัพเวียดนามราว 150,000 คนบุกเข้าดินแดนกัมพูชา ทหารเวียดนามที่ไม่เคยแพ้ใคร มีภารกิจในการโค่นล้มพอล พต 8 มกราคม 2522 ก็คือเวียดนามบุกเข้าเขมรได้เพียงแค่2 สัปดาห์ รถถังเวียดนามตะลุยทะลุ บทขยี้เขมรแดงเข้ามาปักธงแห่งชัยชนะได้ในกรุงพนมเปญ ชาวเขมรนับล้านที่ตกทุกข์ได้ยาก จากจอมโหดพอล พต โดนกองทัพเวียดนามกระหน่ำเข้ามาซ้ำอีกหนึ่งดอก เคราะห์กรรม ระทมแสนสาหัส พี่น้องชาวกัมพูชาหลายแสนคน มีทางเลือกที่ดีที่สุด คือเดินป่าหลบหลีก การตรวจจับของทุกฝ่าย มุ่งหน้ามาทางตะวันตกจะต้องเข้ามาในไทยให้ได้ บางส่วนก็ลงเรือแล้วเข้าสู่ประเทศไทยทางทะเล ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มมีพื้นที่รองรับ ทุกจังหวัดที่มีชายแดนติดกับกัมพูชา มีชาวกัมพูชาหลบหนีเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์เรื่อยลงไปจนถึงจังหวัดตราด ทหารและส่วนราชการของไทย ก็ทำได้แค่ ตามมีตามเกิดเพื่อจะดูแลชาวกัมพูชาเหล่านั้น ซึ่งสเปะสปะ และยังไร้การจัดการ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2522 นายกรัฐมนตรีพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ได้ออกนโยบายเปิดประตู แสดงออกถึงมนุษยธรรม อนุญาตให้ผู้ลี้ภัยกัมพูชาข้ามพรมแดนได้เข้ามาและจะต้องปลอดภัย จะต้องอยู่ในสถานที่เฉพาะ
Them to a spot where
การเลือกพื้นที่รองรับผู้ลี้ภัยสงคราม ในหลักการแล้วจะต้องถอยห่างออกมาจากพื้นที่การรบ
in about 7 or 8 men.
แต่ก็ต้องไม่ลึกเข้ามาในดินแดนไทยมากเกินไป พื้นที่แห่งหนึ่งที่ถูกเลือกอย่างเร่งด่วนบริเวณตีนเขาอีด่างอำเภอตาพระยา มีพื้นที่ประมาณ 2.3 ตารางกิโลเมตร พื้นที่มีความลาดเอียง มีระบบ ระบายน้ำที่ดีเมื่อฝนตก สามารถ จะรองรับคนได้เป็นแสน ด้านหน้า เป็นถนนด้านหลังเป็นภูเขาสูง ถือว่าด้านหลังที่เป็นภูเขาพอจะเป็นรั้ว ที่ตั้งค่ายแห่งนี้ได้ สถานการณ์ในเวลานั้นพี่น้องเขมรชายหญิงเด็กผู้น่าสงสาร ทะลักเข้ามาในไทยไม่หยุด สหประชาชาติและองค์กรระหว่างประเทศทั้งขอร้องทั้งเร่งรัดให้ไทยเปิดพื้นที่รองรับอย่างเป็นทางการ เพื่อช่วยรักษาชีวิตพี่น้องชาวกัมพูชา รัฐบาล อนุมัติให้จัดตั้งพื้นที่เขาอีด่าง ซึ่งเปิดทำการเมื่อ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2522 เท่าที่ปู่แป๊ะมีข้อมูล ประชาชาติและองค์กรระหว่างประเทศ ให้เงินมาก้อนใหญ่ ถ้ามีเงิน ก็พูดกันรู้เรื่อง มันก็ต้องช่วยกันบ้างละ เครื่องจักรเครื่องกลคนงานทยอยปรับพื้นที่ออกแบบวางผังค่ายโดยชาวต่างชาติ อาคารที่เกิดขึ้นก่อนคือโรงพยาบาล ชาวต่างชาติ เริ่มทยอยเข้ามาทำงาน เขาเหล่านั้นมาจากหลายประเทศทั่วโลก มีภารกิจในการบรรเทาทุกข์ ฝรั่ง เรียกชื่อเขาอีด่างไม่สะดวก ออกเสียงยากจำยาก แต่เมื่อใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษย่อ ก็จะเหลือแค่คำว่า KID ซึ่ง ออกเสียงง่าย จำง่าย เมื่อเรียกเป็นทางการก็จะเรียกว่าเขาอีด่าง Holding Center หรือ KIDHC ถ้าว่ากันตามตัวหนังสือ ก็ระบุว่าพื้นที่ตรงนี้จะใช้เป็นศูนย์รองรับชั่วคราวสำหรับผู้ลี้ภัยเพื่อรอส่งตัวกลับประเทศกัมพูชาเมื่อสงครามยุติ แต่ในความเป็นจริง มันหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะเรื่องมันยืดยาว และใหญ่กว่านั้น เมื่อเริ่มสร้างศูนย์วันแรก ผู้หญิงเด็กเขมรถูกลำเลียงเข้ามาทันที 4,800 คน และทยอยเข้ามาทุกวันไม่หยุด นอนกลางดินกินกลางทรายแต่ปลอดภัยแน่นอนในแผ่นดินไทย เมื่องบประมาณเป็นขององค์กรระหว่างประเทศมากกว่า 30 หน่วยที่ระดมกันเข้ามา ผู้ปฏิบัติงานเกือบทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติที่ลงพื้นที่จริง เห็นสภาพความน่าสมเพช จึงมีการติดต่อตรงกับคนไทย ติดต่อจ้างรถบรรทุกเช่ายานพาหนะจากคนไทย การตัดสินใจการสั่งการในบางครั้ง จึงอยู่ในมือของผู้ปฏิบัติงานจากต่างประเทศ ในหลายเหตุการณ์ ก็เป็นเหตุการณ์แบบที่ว่า ไม่รู้ใครสั่ง ชาวกัมพูชาเหล่านี้เข้ามาอยู่ในค่ายได้ยังไง แต่ทั้งหมด อยู่บนพื้นฐานของการตัดสินใจ ด้านมนุษยธรรม เงินหลายร้อยล้าน สะพัดในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ไม้ไผ่แฝกมุงหลังคาลวดตะปูผ้าพลาสติกเครื่องสุขภัณฑ์สายไฟขันน้ำแทงน้ำท่อประปา ถูกนำมาสร้างที่พักเพื่อรองรับ ชาวกัมพูชาในช่วงแรก แค่หลักหมื่น อาหารสดอาหารแห้ง เริ่มมีการผูกขาดตัดตอน ฝรั่งใช้เงินทำงานทุกอย่างก็ไหลลื่น ธุรกิจที่ดุดันอู้ฟู่ที่สุดคือรถบรรทุกน้ำ จืด
But on the Thai side of the frontier,
ที่ต้อง
the ICRC and UNICEF arrange convoys
บรรทุก มาจากอำเภออรัญญประเทศ
to bring much-needed rice to the bordering town.
แล้วนำมาใช้ในเขาอีด่าง เพื่อดูแลคนหลายหมื่น และ เพิ่มเป็นแสน รถบรรทุกน้ำวิ่งทั้งวันทั้งคืนส่งเข้าค่ายเขาอีด่าง ปู่แป๊ะเป็นนายทหารที่ทำงานห่างออกไปราว 30 กิโลเมตร เคยมีโอกาสเข้าไปประสานงานในโรงพยาบาลในค่าย ซึ่งพบ แพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้น ยอมรับว่าในค่ายและในโรงพยาบาลมีมาตรฐานการทำงานแบบมืออาชีพ เครื่องมือทางการแพทย์ทันสมัย ทำงานได้เท่ากับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ มีการระบายน้ำ สาธารณูปโภคในค่ายเขาอีด่าง ไม่เลวทีเดียว ที่ต้องขอระลึกถึงคือการรักษาพยาบาลในค่าย ที่แพทย์ พยาบาลเจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็เอื้อเฟื้อต่อทหารไทย ที่บาดเจ็บจากการรบตามแนวชายแดน มีการผ่าตัดมีการรักษาโรคมีมาตรฐานสูง รวมทั้ง ให้การดูแลประชาชนคนไทยในพื้นที่ จากพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมพื้นที่ตีนเขาอีด่าง กลายเป็นค่ายขนาดมหึมา มีน้ำมีไฟ กลางคืนมีแสงสว่าง มีรั้วลวดหนาม แต่ก็มีการลักลอบหนีออกไปนอกค่าย โดยการสนับสนุนของญาติและเพื่อนฝูงกัมพูชา รวมทั้งคนไทย ที่ อยู่ในพื้นที่ ศูนย์รองรับเขาอีด่างเพิ่งเปิดเมื่อปลายพฤศจิกายน มีบันทึกว่า เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2522 มีชาวกัมพูชาถูกส่งตัวเข้ามาในค่าย ถึง 84,800 คน สถิติที่น่าสนใจที่สุด คือมีนาคม 2523 มีชาวกัมพูชาเข้ามาอยู่ในการดูแลของค่ายเขาอีด่าง ราว 160,000 คน สงครามไล่ล่าฆ่ากันเองในเขมรยังคงดำเนินต่อไป ทหารไทยวางกำลังตลอดแนวชายแดนนับหมื่นนาย ทุกฝ่ายเริ่มเป็นกังวล ไม่คิดว่าสงครามและจำนวนผู้หนีภัยผู้ลี้ภัยจะบานปลายขนาดนี้ 24 มกราคม 2523 มีการประชุมปรับเปลี่ยนนโยบายของไทย ประกาศ ปิดรับผู้อพยพ แต่ในทางปฏิบัติก็ยังมีความอ่อนตัว มีความเมตตาสงสาร ชาวเขมรที่รอดตาย เข้ามาในค่ายได้แล้ว คนส่วนหนึ่ง มีญาติพี่น้องอยู่ในยุโรปในอเมริกาและอีกหลายประเทศ คนพวกนี้โชคดีที่สุด คนที่มีญาติอยู่ในต่างประเทศยื่นเรื่องขอเดินทางไปประเทศที่ 3 ซึ่งทุกประเทศ ก็คัดกรอง อนุญาตให้เดินทาง และอำนวยความสะดวกให้ คนสำคัญที่ได้เดินเท้าบุกป่าฝ่าดงรอดตายมาถึงเขาอีด่างคนหนึ่ง เขาชื่อนายแพทย์เฮงงอ ที่เราได้พบเห็นในภาพยนตร์เรื่อง The Killing Field ท่านได้ทำงานที่โรงพยาบาล ICRC ขนาด 400 เตียงในเขาอีด่างในช่วงปี 2522 รอดตายจากเขาอีด่างไปอยู่อเมริกาแล้วไปแสดงหนังเรื่อง The Killing Field ภาพยนตร์ The Killing Field หรือทุ่งสังหารดังไปทั่วโลก ออกฉายในปีพ.ศ. 2527 เล่าเรื่องกัมพูชาในยุคเขมรแดง โดยอาศัยเค้าโครงเรื่องจากประสบการณ์จริงของนักข่าว 3 คน ได้แก่ซิดนีย์ ชานเบิร์ก นักข่าวอเมริกัน ดิท ปราน ที่ทำหน้าที่เป็นล่ามและก็เป็นนักข่าวชาวกัมพูชา และ จอห์น สเวน นักข่าวอังกฤษ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์ครั้งที่ 57 ภูมิสังคม ตลาดร้านค้าผู้คนในอำเภอตาพระยาคึกคัก
Support to the local ICRC near the border.
ชาวต่าง ชาติที่เข้ามาปฏิบัติงานในเขาอีด่าง ทำงานทางการแพทย์เป็นผู้ประสานงาน ล้วนมาขอเช่าบ้านของคนไทย
Medical teams assemble at the central pharmacy,
บ้าง ก็อยู่โรงแรมกันเป็น
where all the
ปี
supplies are stored.
ร้านอาหารบาเบีย
All over the world
ถนนในอำเภออรัญญ
who have responded to the call for help in Cambodia humanitarian
ประเทศที่ห่างออกมาราว 30 กิโลเมตร เต็มไปด้วยชาวต่างชาติมานั่งดื่มนั่งกิน รถยนต์ขับเคลื่อน
Here they learn.
4 ล้อหรือที่เรียกว่า 4 wheel drive เป็นพาหนะของเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ วิ่งกันขวักไขว่หลายร้อยคันทั้งวันทั้ง คืน
One of the many difficulties facing the military
ปะปน ไปกับรถทหาร
is that they are unable.
ผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่เข้ามาปักหลักเก็บภาพหฤโหด ภาพความตาย ภาพคนตาย ถ่ายทำภาพยนตร์นำไปเสนอข่าวทั่วโลก อาหารกระป๋องที่โดดเด่นที่สุด
Some 200,000 Thais and villages along the border have been totally
คือปลาทูน่า กระป๋องจากรัฐบาลญี่ปุ่น ที่นำมาแจก
The relief program now provides basic assistance for them.
จ่ายให้ แก่ผู้ อพยพที่หิวโหย รวมทั้งทหารไทย ที่ทำงานในสนาม เขาอีด่าง กลายเป็นแหล่งรวมมนุษย์ สูงสุด ขนาด
Several relief organizations are helping the Thai authorities deal with the vast influx.
1.6 แสนคน เศษ เจ้าภาพในการบริหารจัดการ
The United Nations High Commission for Refugees is responsible for the administration of safety
คือ UNHCR หรือสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
600,000
ที่พักชาวกัมพูชา
The ICRC runs the medical program.
สร้างด้วยไม้ไผ่ขนาดใหญ่
The camp covers an area of 4,000.
นอนรวมกัน หลังคามุงจากเป็นแถวเป็นแนวสุดสายตา การก่อสร้าง ทำเอาไม้ไผ่ในจังหวัดใกล้เคียง แฝกจาก ถูกนำมาเป็นหลังคา ของเหล่านี้กลายเป็นของหายาก ตัวเลขที่ถูกบันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ที่คนไทยควรทราบ คือมีพี่น้องชาวกัมพูชา เข้ามาแล้วหมุนออกไปทั้งสิ้น ประมาณ 200,000 คน บางคนก็สมัครใจขอกลับไปอยู่กัมพูชาเมื่อสงครามยุติ คนเยอะเป็นแสน การบริหารจัดการอาหารน้ำเป็นเรื่องที่ชุลมุนไม่น้อย เจ้าหน้าที่จะทำทะเบียนครอบครัวนับจำนวนคน แล้วแบ่งอาหารตามจำนวนหัว เรื่องการมั่วหมกเม็ดโกงยอดคน เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันพ.ศ. 2522 เครื่องคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงมีคนเข้ามาเพิ่มมีคนออกไปประเทศที่3มีเด็กเกิดใหม่ ในค่าย เรื่องสัญชาติตามกฎหมายเรื่องของสูติบัตรเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก ใช้เวลานานกว่าจะได้ข้อยุติ เรื่องนี้เป็นประเด็นยืดเยื้อเรื้อรังหลายปี เป็นปัญหาสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ เขาอีด่างเป็นค่ายเดียว ที่เปิดรองรับชาว khmer ทุกฝ่ายที่สู้รบกัน หมายความว่าเป็นกลาง ฝ่ายไหนจะอพยพเข้ามาอยู่ก็ได้ ทหาร khmer ที่สู้รบกันเองบาดเจ็บขาขาดแขนขาดโดนระเบิดทุกฝ่าย มาใช้บริการของโรงพยาบาลเขาอีด่าง ข้อมูล ที่ชาวต่างชาติบันทึกไว้ณเดือนมิถุนายน 2527 ทีมแพทย์ที่ทำงานในโรงพยาบาลของ ICRC ประกอบด้วยศัลยแพทย์ 4 วิสัญญีแพทย์ 4 นางพยาบาล 13 มาจาก 9 ประเทศ โดยสภากาชาดสากล เป็นผู้จัด ทีมแพทย์มาจากเบลเยียม ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส ไอซ์แลนด์ ญี่ปุ่น นอร์เวย์ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ และอังกฤษ ผู้ประสานงานทางการแพทย์และผู้ดูแลโรงพยาบาลในเขาอีด่าง มาจากประเทศนิวซีแลนด์และแคนาดา เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทั้งไทยและเขมร ที่เข้าไปช่วยงานในนั้น 120 คน เขาอีด่าง เป็นค่ายผู้อพยพชาวกัมพูชาที่มั่นคงที่สุด เปิดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2522 และปิดลงในพ.ศ. 2535 ข้อมูลที่ฝรั่งบันทึกไว้อีกเช่นกัน แม้จะเป็นโรงเรือนนอนรวมกัน ในเดือนธันวาคม 2524 มีเด็กเกิดใหม่ในค่ายนี้ 2,323 คน เด็กกลุ่มนี้ ปัจจุบัน ก็น่าจะอายุ ราว 40 ปี คงกระจายกันอยู่ทั่วโลกรวมทั้งกลับไปกัมพูชา ชาวกัมพูชาที่มาทางบก คือคนที่ถูกปล้นถูกข่มขืนรอนแรมในป่า ป่วยไข้มาทั้งสิ้น เป็นมาลาเรียอุจจาระร่วงอย่างแรงขาดอาหาร ปู่แป๊ะก็เคยเผชิญกับคลื่นมนุษย์เหล่านี้ ทหารไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนก็มีมนุษยธรรมดูแลให้ข้าวให้น้ำรักษาพยาบาล กลุ่มที่หนีตายเข้ามาทางปราจีนบุรี จะถูกส่งต่อมาที่เขาอีด่างเป็นหลัก ภาพที่แสนจะอนาจใจที่ยังคงอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต คือภาพเด็กทารกที่ผอมโกรกในอ้อมกอดของแม่ที่หมดสภาพความเป็นมนุษย์ มันคือ ภาพของโศกนาฏกรรมของมนุษยชาติ ที่พี่น้องคนในชาติเดียวกัน กระทำต่อกัน เหตุการณ์เหล่านี้ เกิดขึ้นใกล้กับประเทศไทย เขาอีด่าง มีชื่อเสียง มีการทำงานที่รับรู้ในระดับสหประชาชาติ 6 สิงหาคม 2523 นายเคิร์ต วัลไฮม์ เลขาสหประชาชาติเคยมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลเขาอีด่าง 27 มกราคม 2528 เปเรส เดอคูเอลา เลขาสหประชาชาติก็มาเยี่ยม 6 มิถุนายน 2528 ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งโรซาลีนคาร์เตอร์ก็มาเยี่ยม ขอบอกเล่าให้คนไทยทราบ ว่าค่ายเขาอีด่างเคยช่วยชีวิตคนเป็นแสน การหนีภัยสงครามของชาวกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ปี 2518 เข้ามาสูงสุดในปี 2528 มีค่ายผู้อพยพ ค่ายเล็กค่ายน้อย ไม่ต่ำกว่า 60 แห่งตลอดแนวชายแดน ประเทศไทย มีศิษย์เก่า มีแขกเรือที่ไม่เคยเชิญแล้วมาเยือนเอง ตลอดเวลา บางคนที่รอดไปได้ไปอยู่ในต่างประเทศ ก็กล้าบอกความจริงว่ารอดตายมานี่เพราะเขาอีด่าง บางคนก็ขอปกปิดอำพราง เพราะอาย แต่นี่ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย คนไทยควรต้องรับทราบ ท้ายที่สุด ถ้าเห็นว่าข้อมูลรายการนี้ดีมีประโยชน์ ปู่แป๊ะฝากกดไลค์กดติดตาม และแชร์ต่อๆกันไปนะครับ ขอรับรองว่า เรื่องนี้ ไม่ปรากฏอยู่ในหนังสือเรียนของเด็กไทยแน่นอน ถ้าพอมีเวลา ลองค้นย้อนกลับไปดูรายการ 30 ตอนที่ปู่แป๊ะเคยผลิตมาแล้ว มีเรื่องราวในประวัติศาสตร์สารพัดสารพันเรื่อง ปู่แป๊ะขอบคุณสวัสดีครับ